มันมันมันตื้นตัน เพราะว่า หนูไม่ได้ออกรายการมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ
ครับ
อยู่ในช่วงโควิดด้วย
ค่ะ
อือฮึ
หนูขอพูดนะคะในรายการตรงนี้
ครับ
อืมพูดได้เลยค่ะ
นะคะขอพื้นที่ในรายการวันนี้เพื่อพูดนะคะ จริงๆแล้วทุกคนมองว่าหนูเป็นเด็กที่เนรคุณนะคะ
อืม
แต่ว่าในความรู้สึกของเราจริงๆแล้วหนูกับพี่เขาไม่ได้มีอะไรกันเลย
อือฮึ
อืม ค่ะ
เป็นเพราะแฟนคลับทั้งสองฝ่ายคือมาโยงโยงจนเราไม่มีที่ยืนเลย
อืม อืม
อืม
อันเนี้ยจริง ๆ นะ คือถ้าสมมุติว่าคนที่เพิ่งเข้ามาทำงานในวงการแรก ๆ อะ มันจะต้องเจออะไรแบบเนี้ยหนัก
ค่ะ
ๆ ค่อนข้างเยอะมาก ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้ขึ้นเวที อยากจะบอกอะไรกับแฟน ๆ ครับ
อยากจะกราบขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เปิดโอกาสให้เด็กคนหนึ่งได้มายืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณครอบครัวนะคะ ขอบคุณ หนูขอพูดในรายการตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
หนูขอโทษพี่เจนนี่ด้วยนะคะ ถ้าวันใดวันหนึ่งที่แบบเรา ไม่เข้าใจกัน
อือฮึ
อือฮึ
ถ้าหนูทำอะไรที่ ไม่โอเค หรือว่าไม่ไม่น่ารัก หนูต้องขอโทษนะคะในรายการนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ